คุณต้องทำความเข้าใจธรรมชาติของแพลตฟอร์ม เมื่อกี้ครูพูดไปแล้วนะว่า แพลตฟอร์มของ Facebook นะคะ ก็จะมี Facebook ส่วนตัวเพจนะคะ สิ่งที่คุณจะต้องทำคือถ้าคุณขาย Facebook ส่วนตัว คุณจะขายได้แค่กลุ่มเพื่อนของคุณ คุณจะขายระยะยาวไม่ได้ แต่ถ้าคุณอยากจะเพิ่มยอดขายนะคะ ในช่วงแรก ๆ คุณก็ไปขายใน Marketplace นะคะ แล้วก็นำส่งสินค้าของคุณหรือโฆษณาสินค้าที่คุณต้องการจะโปรโมทออกไปนะคะ ต้องใช้เงินช่วยในการที่จะทำให้คนได้เห็นสินค้าของคุณมากขึ้น เพราะตอนนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มไหนก็ตามนะคะ เขาจะสนับสนุนกับคนที่จ่ายเงินซื้อโฆษณาให้เขา แม้แต่ Shopee Lazada ก็ต้องจ่ายเงินในการยิง ad เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ TikTok นะคะ TikTok IG ก็ยิง ad เหมือนกันนะคะ แล้วก็ Line Official Account ก็ยิง ad เหมือนกันนะคะ ทุกแพลตฟอร์มเนี่ยเสียเงินหมดหมดตอนนี้นะคะ เพราะว่าหลายคนเข้ามาทำธุรกิจออนไลน์ หลายคนเข้ามานะคะ ขายออนไลน์มากขึ้นแพลตฟอร์ม Facebook เข้าใจกันแล้วนะคะ Facebook ขายได้ที่ไหนบ้าง ขายได้ที่เพจ ขายได้ที่ Facebook ส่วนตัว ขายได้ที่ Marketplace นะคะ แพลตฟอร์มของ Line นะคะ ก็จะมี Line ส่วนตัว Line กลุ่มและ Line กลุ่มแบบ Open Chat Line ธุรกิจก็คือ Line Official Account นั่นเองนะคะ Line ส่วนตัวเนี่ย เวลาที่เราเนี่ยคือมีเพื่อนที่มีเบอร์โทรศัพท์เรานะคะ ตอนนี้ Line ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางนะที่ทำการตลาดออนไลน์ได้ดีเช่นเดียวกัน แล้วก็นะคะตรงกลุ่มเป้าหมายมากๆ โดยเฉพาะใครที่นะคะสามารถเหมือนอย่างของครูนะคะเพจครูเนี่ยครูก็จะโพสต์เกี่ยวกับเปิดรับตัวแทนจำหน่ายใช่ไหมคะสินค้า แล้วครูจะปิดการขายที่ Line นะคะ เพราะว่าครูเนี่ยตั้งเป้าหมายของการขายธุรกิจหรือการสร้างเพจอย่างชัดเจนนะคะ เพราะครูขายเน้นขายให้กับตัวแทนจำหน่ายให้เขาไปโพสต์ขาย แล้วครูมีระบบในการสอนเขาการขายให้เขาไปสร้าง ออเดอร์ของเขาเนี่ยคือ พอเราเข้าใจธุรกิจของเรา เราวางระบบอย่างชัดเจน เราก็จะรู้ว่าเราอ่ะจะซื้อโฆษณาตรงไหนจุดไหน แล้วก็เราจะมาปิดการขายลูกค้าได้ที่ไหนนะคะ คุณก็เช่นกัน คุณก็ไปดีไซน์ร้านของคุณก่อนนะคะ คือหลายคนจะบอกว่าครูแล้วมันทำหลายแพลตฟอร์มเนี่ยมันจะดูแลไหวเหรอคะค่ะแรกๆเนี่ยคุณอาจจะเหนื่อยหน่อยนะคะ ในการสร้างแพลตฟอร์มแต่ละแพลตฟอร์ม แต่พอเราทำไปสักระยะหนึ่งนะคะ คุณจะชินเอง แล้วคุณก็จะเข้าใจนะคะ ธรรมชาติของแต่ละแพลตฟอร์มนะคะ ว่ามันแตกต่างกันอย่างไรนะแล้วก็แต่ละแพลตฟอร์มเนี่ยมันสามารถสร้างรายได้แล้วก็ทำเงินให้เราที่คือบางคนแบบ มันมากมันเหนือกว่าความคาดหมายนะคะ อย่าง Line Official Account เนี่ย เวลาที่เราจะ broadcast นะคะ มันจะต้องเสียค่าใช้จ่ายในการ broadcast แต่ละครั้ง เขาก็จะคิดเป็น rate นะคะว่าเราจะส่งข้อความได้กี่ข้อความ มันก็จะมีแพ็กเกจนะคะ ให้เราซื้อเป็นรายเดือนนะครูแนะนำถ้าคุณจะ broadcast หลาย ๆ อย่างคุณก็ซื้อเป็นแพ็กเกจรายเดือนจะคุ้มมากนะคะ แล้วก็มันจะมี option เนี่ยให้เราได้เข้าไปลูกเล่นไปทำอะไรหลาย ๆ อย่าง แต่การ broadcast เนี่ยเราก็ต้องวางแผนการ broadcast แต่ละครั้งว่าในครั้งนั้นเนี่ยเราจะ broadcast อะไร เราจะใช้โปรจัดโปรโมชั่นอะไร เพื่อให้ลูกค้าได้สนใจ ไม่ใช่ว่าเราซื้อโฆษณาเราซื้อแพ็กเกจรายเดือนไปแล้วนะ broadcast บ่อยๆ เหมือนกับ Line Open Chat มันไม่ได้นะคะ อย่างของครูเนี่ยครูเน้นขายใน Line Open Chat เพราะว่ามันไม่ได้มีค่าใช้จ่ายนะคะ แต่เราดึงลูกค้าจากเพจนะคะมาลงในกลุ่มของเรา แล้วเราก็เป็นทำการขายซื้อขายซ้ำๆนะคะ ก็คืออัปเดตสินค้าใหม่มีสินค้าใหม่นะคะ อันนี้คือการตลาดของครูนะคะ เล่าให้พวกเราฟังไม่ห่วงเลยนะคะ วิชาการนี้นะ ใครที่ได้ความรู้ดีๆ ก็แบ่งปันกันไปนะคะ แล้วก็สามารถที่จะเอาไปทำนะคะ เอาไปทำเอาไป ก๊อปปี้ระบบทำได้หมดนะคะก็แล้วแต่คุณเนาะก็ลองดูนะคะ แต่ว่าใครที่คือยังไม่ได้มีช่องทางที่จะทำการตลาดออนไลน์นะคะ ต่ายช็อปของเราก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่คุณลองเปิดใจเดินเข้ามานะคะ คือไม่มีค่าใช้จ่ายเพียงแค่สมัครเข้ากลุ่ม คือกดลิงก์เข้ากลุ่มอ่ะแล้วก็ดูสินค้านะคะนำสินค้าไปโพสต์ขายสงสัยอะไรนะคะอยากได้ เทคนิคการขายจุดไหนก็สามารถสอบถามไปที่แอดมินได้เนาะอันนี้เข้าใจแล้วใช่ไหมคะธรรมชาติของไลน์ ไม่มีใครไม่เล่นไลน์เนาะ <laughs> ไม่รู้สิเราตอบแทนเขาไม่ได้ใช่ไหมคะครู ก็ไลน์ก็จะมีไลน์ส่วนตัว LINE Open Chat แล้วก็ LINE ธุรกิจมีอยู่3 LINE ด้วยกัน LINE ส่วนตัวมันก็จะขึ้นเชื่อมมาจากเพื่อนของเรานะคะที่ มีในเบอร์โทรศัพท์ ที่เขาเล่นไลน์ก็จะลิงก์เข้าหากันโดยอัตโนมัติ แล้วก็จะช่วยประหยัดนะคะในการค่าโทรศัพท์ หลายคนก็เลือกที่จะโทรทาง Facebook นะคะหรือหลายคนที่จะโทรทางไลน์ก็ได้หมดนะคะได้หมดแล้วแต่เราจะเลือกแพลตฟอร์มไหนนะคะเป็นแพลตฟอร์มที่สร้างจากประเทศจีนนะคะแล้วก็มีคนที่เล่นที่เยอะที่สุด แล้วก็เป็นแพลตฟอร์มที่ เล่นแบบวิดีโอสั้นๆ ทำให้เกิดคลิปไวรัลนะคะแล้วก็คลิปที่โด่งดังกันในทุกวันนี้นะคะทีนี้เราจะไปทำการตลาดได้อย่างไรใน TikTok นะคะเราก็ต้องไปสร้างคอนเทนต์นะคะไป <laughs> ไปเต้นให้เขาดูเอ้ยไม่ใช่นะคะหนึ่งแพลตฟอร์มที่คุณสามารถไปสร้างฐานแฟนนะคะเวลาที่เราไปสร้างฐานแฟนใน TikTok นะคะเราไปทำคลิปไวรัลไปทำคลิปให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องสินค้าอะไรของเราก็ตามแต่นะคะอย่างของครูก็ไปแต่งหน้าให้เขาดูนะคะแล้วก็มีตัดต่อคลิปจากการสอนนะคะเอาไปลงให้เป็นย่อๆเหมือนเป็นติวเตอร์นะคะที่แบบสรุปได้ง่ายแล้วสิ่งที่นะคะเวลาที่คนที่เขาเล่น TikTok เนี่ยเขาสนใจสิ่งที่เขาจะต้องเข้ามาติดตามเราคือเห็นไหมคะตรงแก้ไขโปรไฟล์เนี่ยคุณเห็นไหมมันจะมีนะคะ ลิงก์นะลิงก์นี้นะคะเราสามารถเชื่อมต่อกับ Facebook ส่วนตัว ร้านค้าของเราคือเพจนะคะช่องทาง You tube นะคะหรือว่า LINE ของเราได้เลยเช่นเดียวกันนะคะใครที่อยากจะทำลิงก์แบบนี้ใน TikTok ขอไปที่แอดมินนะคะแคปตรงเนี้ยแคปหน้าจอนี้ไปก็ได้ถ้าบอกไม่ถูกนะคะหรือขอแอดมินบอกว่าขอ วิธีการสร้างหน้าร้านใน TikTok นะคะครูก็สอนไว้เช่นเดียวกันนะคะการทำลิงก์แปะไว้ที่หน้าโปรไฟล์ใน TikTok เพราะว่าอะไรเวลาที่คุณน่ะทำคลิปไวรัลเวลาที่คุณมีคนดูเยอะๆเวลาที่เขาสนใจแล้วเขาอยากจะติดต่อคุณบางคนเขาไม่รู้ว่าเขาจะติดต่อช่องทางไหนหรือเขาจะทักข้อความหาคุณคุณอาจจะตอบช้าอะไรอย่างนี้นะคะคุณก็สามารถทำลิงก์ร้านของคุณเนี่ยให้เขากลับมา follow ที่เพจของคุณได้กลับมา follow ที่ร้านของคุณได้เช่นเดียวกันหรือ Facebook ของคุณได้เช่นเดียวกันเห็นไหมคะ แต่ละแพลตฟอร์มเนี่ยมันก็จะเชื่อมต่อกันนะมันก็จะเชื่อมต่อกันแล้วทีนี้ TikTok สามารถซื้อโฆษณาได้ไหม TikTok สามารถซื้อโฆษณาได้โดยการนะคะเฟส3เนี่ยเขาเพิ่ม คือเขาจะลดค่าการมองเห็นแบบ เห็นฟรีอ่ะคือส่งนำส่งออกไปฟรีอ่ะแต่เราจะต้องใส่เงินลงไป TikTok จะซื้อโฆษณาขั้นต่ำ30 บาทเดี๋ยววันหลังครูจะมาทำคลิปนะคะให้กับพวกเราสำหรับการซื้อโฆษณาผ่าน TikTok นะคะเนาะ สรุปนะคะเราได้ความรู้กันแน่นมากแล้วนะคะสำหรับแพลตฟอร์มต่างๆก็ลองเอาไปทำดูนะคะแล้วก็ ลองไปดีไซน์ลองไปปรับใช้นะคะว่าเราจะเริ่มต้นจากจุดไหนนะคะไม่ต้องกลัวนะไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวลใดๆทั้งสิ้นการขายของบนโลกออนไลน์คือทำง่ายนะคะทำง่ายเพียงแค่เราเข้าใจแพลตฟอร์มต่างๆนะคะว่าเขาเข้าใจธรรมชาติว่าคนเนี่ยที่เข้าไปเล่นในแพลตฟอร์มเนี้ยเขาต้องการอะไรอย่าง TikTok เนี่ยเขาต้องการ การบันเทิงความสนุกสนานใช่ไหมคะถ้าเกิดว่าเราไปทำแบบ zero serious อะไรอย่างเงี้ยไปดราม่าซีเรียสอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้เกิดผลดีใช่ไหมคะนะเราก็ต้องเข้าใจธรรมชาติของแต่ละแพลตฟอร์มด้วยเพื่อที่จะนำไปต่อยอดธุรกิจของเราได้นะคะวันนี้ครูต่ายเข้าใจไหมคะก็ มาแบ่งปันพวกเราเท่านี้ใครที่ได้รับความรู้ดีๆก็ช่วยแชร์ออกไปนะคะแบ่งปันเพื่อนๆของเรา ใครที่สนใจสมัครตัวแทนจำหน่ายครอบครัวต่ายช็อปครูต่ายก็ยินดีต้อนรับนะคะเราเปิดรับสมัครตัวแทนฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะคะเพียงแค่กดเข้าลิงก์กลุ่มไปเลยหรือว่าสามารถทักแชทเพจนะคะขอลิงก์กลุ่มกับแอดมินได้เลยนะคะแล้วก็เข้าไปดูสินค้านะแล้วก็ใครที่อยากจะได้ หลักสูตรนะคะการขายของบนโลกออนไลน์ไม่ว่าคุณจะขายแพลตฟอร์มไหนคุณก็ทักแชทเพจขอกับแอดมินได้หรือว่ากดลิงก์นะคะเข้าไปหาแอดมินใน LINE ครอบครัวต่ายช็อปของเราได้เลยนะคะแล้วเจอกันใหม่ EP หน้านะคะกับซีรีย์สูตรขายออนไลน์มือใหม่นะคะ